สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้น่าจะไม่นานนะครับ พอดีได้มีด บ้าบิ่นมานะครับ เจนน่าจะเจนสองนะ แล้วพอดีผมมีเจนสามอยู่นะครับ ก็เลยจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อ มีคนสนใจอยากจะสั่งไปที่บ้าบิ่น หรืออยากจะรู้ว่าเฮ้ย เจนสองเจนสามมันต่างกันยังไงนะครับ อันดับแรกเลยที่เห็นคือความยาว นะ ความยาวนะครับผม บ้าบิ่นยังคงใช้เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ อ่ะผมให้ดูก่อน นะ นี่นะครับ เล่มนี้นะผมทดสอบมาแล้วนะครับผมตอกสันนะครับ เหลาถากนะครับ ไม้สด เอ็น หกเก้าห้า เดี๋ยวผมบอกก่อนนะ เอ็น หกเก้าห้า เนี่ยนะครับ ไม้สด ได้นะครับ ไม้สดได้ เอ่อ ผ่านนะครับ ตอกสันก็ผ่านนะ ไม่มีปัญหานะครับ แพ้ไม้ไผ่แห้งนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ เอ็น หกเก้าห้า นะครับผม น่าจะทุก เหล็กเบอร์เนี้ยนะครับ น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ น่าจะเป็นปกติของมันนะครับ คือ มัน เป็นมีด bushcraft แบบว่า เอ่อ เรียกแบบว่าอะไรนะ เน้นอาหาร เพราะว่ามันต้านสนิมนะครับ ต้านสนิมดีมาก เพราะว่าใบของมันเนี่ยนะครับ เป็นเกรดที่ใช้ทำใบมีดผ่าตัดนะครับ มีดผ่าตัดคือเน้นเฉือน เลาะ นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เหมาะกับงานสับกระแทก แต่สถานการณ์ฉุกเฉินที่ต้องใช้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ต้องระวังนะครับ อันนี้ผมรับคมใหม่ อ่ะดูนะครับ อันนี้เป็นมีดของผมเองนะครับ ขายนะ ใครสนใจทักมานะครับ ลดราคานะครับ นะครับ ได้ไหม นะครับ โดน เอฟ ซี ถามว่าทำไมไม่ลากไปยาวๆ จะหยุดทำไม จะกระตุกทำไมนะครับผม โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้ส่วนอันนี้เป็นมีดของ เอฟ ซี ฝากมาขายเหมือนกันนะครับ โอ้โห จากช่างหวานกว่า แสดงว่าผมนี่ยังรับฝีมือการรับมีดนี่ ไม่ได้เท่ากับช่างนะครับ เฮ้ยเราก็ว่าเราพยายามแล้วนะนะครับ แต่เรารู้เลยว่าของช่างหวานกว่านะครับผม คมมากนะครับ ความหนาน่าจะเท่ากันนะ เดี๋ยววัดเดี๋ยวดูนะครับ แต่ความยาวไม่เท่ากันนะครับผม ผมจับให้ดูเลยด้าม มิติด้ามเท่ากันหมดนะครับ ให้ดู เทียบแบบนี้นะครับ ความยาวด้ามเท่ากันหมดนะครับ แต่ความยาวใบไม่เท่า เหล็กน่าจะเท่ากันนะครับ น่าจะยาวกว่ากันนิ้วหนึ่งนะ เป็นมีดแคมป์ full size นะครับผม นี่หมายถึงว่ายาวความยาวนะครับ ยาวเท่าไหร่ อ่ะดูความหนาก่อน ความหนาน่าจะเท่ากัน สามมิล เล่มนี้สามมิล สองจุด ไม่ถึงสาม นะครับ สามมิลนะ นะครับ ส่วนเล่มนี้น่าจะเท่ากัน หรือ สองจุดแปด อ่ะ สามมิล นะครับผม แล้วก็ อ้อ ความยาวเกือบลืม ห้านิ้วครึ่งนะครับ เล่มนี้มันจะสี่นิ้วมั้ง ครับ สี่นิ้วสองหุน นะครับ สี่นิ้วครึ่ง โทษที ไม่ถึงครึ่งนะ สี่นิ้วสองหุนนะครับ เล่มนี้ ห้านิ้วครึ่งเลยนะครับ ยาวกว่า นิ้วนิดๆเลยนะครับผม ก็ แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าชอบสั้นๆแบบนี้นะครับ หรือว่าชอบยาวๆนะครับ แต่โดยส่วนตัวที่ผมเอาไปทดลองใช้มานะครับ ช่วงเนี้ยที่เราตอกสันเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าเวลาตอกสันเนี่ยคมมันสึกไปนะครับ แต่เวลาเราไปใช้งานปาดเฉือน มันยังเหลือพื้นที่ตรงนี้ให้เราใช้นะครับ แร่นะครับ มันก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าแบบนี้เราไปตอกสันนะครับ ระยะตรงนี้ที่ที่มีการตอกสันมันคมก็จะสึกไปอย่างที่ผมบอก ส่วนระยะเฉือนในการแล่ก็จะเหลือเท่านี้ ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราบอกว่ามันเพียงพอแล้วสำหรับการแล่การเลาะงานอาหารก็โอเคนะครับผม แต่โดยส่วนตัวผมชอบ ยาวๆนะครับ ผมผมอยากเห็นบ้าบิ่นทำเหล็กเบอร์อื่น นอกจาก เอ็น หกเก้าห้า นะ ก็คือ บอก ออกทางอากาศทางนี้เลยนะครับ เหล็กเบอร์อื่นที่ผมสนใจตอนนี้ก็คือ ดี ซี ห้าสาม นะครับผม หรือว่าพวก แปดศูนย์ ซี อาร์ วี สอง นะครับ เน้นถึกมากกว่านี้นะครับ เผื่อคนเขาอยากจะได้ ไม่สไตล์อาหารเป็นสไตล์ ถึกทนอึดนะครับ ก็ต้องเป็นเหล็กเบอร์อื่นนะครับผม แต่ไม่ต้านสนิมนะ อ่ะ อึ๊บ แน่นปาก เขย่ามีเสียงไหม น้อยมากนะครับ แน่นมากเลยนะครับผม เล่มนี้ก็แน่น แน่นมากนะครับ อื้อหือ อื้อหือ แน่นมากนะครับ ดี แน่นๆแบบนี้ดีนะครับ ดียังไงปลอดภัยนะ เพื่อนๆพกนะครับ เผื่อ ไปแคมปงแคมปิ้งนะครับ เกิด หลุดมือ ลื่นล้มอะไรพวกนี้นะครับ มีดยังอยู่ในซองแบบนี้นะครับ ปลอดภัยนะครับผม ผมชอบซองแน่นๆแบบนี้นะ นะครับ ซองไข่เด็กก็ทำมาหนา หนามากนะครับ เล่มนี้นะครับก็ สวยสไตล์เขียวทหารนะครับทั้งซองและด้ามนะครับผม นี่คือสเปคนะยังอยู่นะครับผมมุมตัด ยี่สิบห้า องศานะครับไมคาต้านะครับสามมิล Bushcraft เอ็น หกเก้าห้า เล่มนี้ Gen สามนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ จะลองอะไรอีก เมื่อกี้ ความยาวคม คงลองอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้วเพราะเกรงใจเพื่อนนะครับ จะตัดเชือกก็ มีดใหม่ นะ เพื่อนๆไปดูทดสอบได้นะผมทำทดสอบไว้แล้วนะครับเล่มนี้นะครับผม เล่มนี้ผมทำทดสอบไว้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะจบนะครับการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ บ้าบินนะครับผมสองเจนเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนะครับผม เอ็น หกเก้าห้า อันนี้เป็นของผม ขายนะครับอันนี้เป็นของ เอฟ ซี ฝากขายก็ขายเหมือนกันนะครับผม เหมาะกับงานอาหารงาน ที่มีการกัดกร่อน อย่างเช่นน้ำทะเลนะครับ ผมเอาเหล็ก สี่สี่ศูนย์ ซี ซึ่งเทียบพอๆกับ เอ็น หกเก้าห้า นะครับลงน้ำทะเลมาแล้วนะครับ ใบไม่ขึ้นสนิมนะครับผมแต่ แต่ผมทดสอบแค่วันเดียวนะก็คือผมเอาลงน้ำทะเลปุ๊บแล้วก็ปล่อยให้น้ำทะเลมันจับนั่นแหละแล้วก็ทิ้งไว้วันหนึ่งนะครับผมใบไม่ขึ้นสนิมนะครับแต่ส่วนอื่นมันเป็นมีดพับไงส่วนอื่นที่เป็นเหล็ก ขึ้นสนิมหมดเลยนะครับผม แต่เราใช้เราก็ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอกไม่ต้องทำแบบผมนะครับ เอาไปใช้เช็ดให้แห้ง นะครับเช็ดให้ล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งเสร็จก็ จะลงน้ำมันพืชหรือไม่ต้องลงน้ำมันก็ได้นะครับเพราะพวกนี้มันต้านสนิมอยู่แล้วนะครับผมก็เข้าซองเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะคุณสมบัติของ เอ็น หกเก้าห้า ความเหนียว การรักษาคมแพ้ ดี ทู เด่นเรื่องต้านสนิมต้องบอกแบบนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ผมต้องถอดถุงมือไงมันหยุดวิดีโอไม่ได้นะครับ